วันนี้เรามางานที่ลพบุรี งานพระนารายณ์ งานอะไรเตย
พระนารายณ์แต่งตัวชุดไทย
งาน อืม โอเค เปิดคลิปก่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family จ้า โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกัน เพื่อจะเข้าไปในงาน วันนี้เรามาที่จอด เรามาจอดที่โรงเรียนพิบูลสงคราม นู่นนู่นนู่น สามประการ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปอยู่ รถกัน ขึ้นรถรางเขา มาชิก นี่ นี่ โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ โอ้ สมาชิก สมาชิก โอเค รอขึ้นรถรางกัน ไม่ใหญ่ ขึ้นรถรางกัน นู่นสัมปการ เออ สวยอยู่นะ ไม่น่าถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> เออ ขึ้นรถราง รถราง ขึ้นรถรางกัน นั่งรถ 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 อืม มีเช่าชุดไทย นี่เช่าชุดไทยอยู่นี่เนี่ย เดิน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ที่เลย คนเยอะ ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้ว อืม แต่งตัวสวย ถึงแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวลงรถก่อน ไป ถึงแล้วเราเดินเที่ยวกัน เดินดูกัน ไป นู่นเดี๋ยวเรานั่งในนู้นได้ ก็ถ่ายรูป กบ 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 นี่ของขาย เยอะ อืมบรรยากาศงาน ปีนี้ได้มาเที่ยว มาแรง อืมเช่าชุดแต่เขาจะเช่าชุดกันหรือเปล่า อืมสวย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 เขาถ่ายรูปกัน โอเค ประมาณนี้ อ่าวันนี้เราจะมาเดินหาของกินก่อน กินอะไร ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย เอาอะไรให้แม่ใหญ่กินวะ
จับเร็วๆนะพี่กิมเพราะว่าทาเนยแล้วมันจะ เร็ว
ลูกชิ้นลูกชิ้น สามสิบ มีข้าวต้ม มีข้าวต้มด้วย
ไม่ได้แล้วข้าม
เอาอะไรฟังไง
เอาข้าวข้าว เอากลับอะไรอีก
พื้นพื้นดูพื้น นี่เขาถ่ายรูปกัน อันนี้ถึงงานงานเขาจริงๆอันนี้ สถานที่จัดงานเขาอยู่ข้างใน เมื่อกี้อยู่ข้างนอกเป็นดอกไม้สวยงามแต่เขาจัดงานข้างใน โอเค เข้างานเข้างาน เออ
อยู่นู่น
อะไรนะ
ไม่ไหวอะคนเยอะ นี่จากการที่ช็อปมาของกินเต็มไปหมดเลย กินอิ่ม นี่ เขานั่งตรงนี้เขามีแคร่ให้นั่ง นี่ เขามีดนตรีแต่ดนตรีเขาปิด สี่ทุ่มเขาปิดแล้ว พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง อืม อืม บรรยากาศถ่ายบรรยากาศตอนที่ช่วงคนนู่นทหารเต็มเลยพวกดูแล ความปลอดภัยเต็มเลย อืม ดูแลความปลอดภัย โอเคประมาณนี้ นะคะ จบทริปเที่ยววังนารายณ์อันนี้เขาถ่ายรูปกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ ถ้ามีงานมีอะไร ก็มาเที่ยวเมืองบ้านเราได้ โอเค บ๊ายบาย